ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส.คว้ารางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ประเภทรางวัล จาก สิบเอ็ด ประเภทรางวัล งานมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือ สคร ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด รัฐวิสาหกิจไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ สู่การเติบโตอย่างยั่งยืน Grow Green Balance มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการ ธ.ก.ส.กล่าวว่า รางวัลที่ ธ.ก.ส.ได้รับสองรางวัลคือ รางวัลความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาดีเด่น และรางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจดิจิทัล ซึ่งพนักงาน ธ.ก.ส.ทุกคนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากที่ผ่านมามุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินงาน เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ เข้าถึงสินเชื่ออย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เพื่อให้สามารถนำไปพัฒนาอาชีพเกษตรและอาชีพที่เกี่ยวเนื่อง
เราก็ยังยึดในส่วนของนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงการคลังในการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรม รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของพี่น้องเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน รวมถึงผู้ประกอบการ เพื่อให้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และสามารถเข้าถึงระบบสินเชื่อ ซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางธ.ก.ส.เองเนี่ยมีความมุ่งมั่นและจะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการมีความมั่นคงมั่งคั่งในอาชีพทางด้านการเกษตร และอาชีพที่เกี่ยวเนื่องต่อการเกษตร
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธ.ก.ส.จะยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจโครงการต่างๆตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงการคลัง ตลอดจนพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการพัฒนาอาชีพ เพื่อนำมาซึ่งความยั่งยืนในการดำรงชีวิต แล้วนำไปสู่การพัฒนาภาคเกษตรของไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน